เรื่องของสีรถยนต์ฮะเรื่องของความนิยมพี่อ้วนถ้าจะซื้อรถนี่ชอบสีอะไรฮะ
แล้วแต่รถฮะ คือถ้าผมไปซื้อรถเล็กๆน่ารักเนี่ยก็ต้องมีสีสันหน่อยเหลืองแดงเขียวแล้วก็ว่ากันไปฮะ
อ่า
แต่ว่าถ้าผมจะไปซื้อซูเปอร์คาร์เนี่ยนะฮะผมก็ต้องดูสีดุๆนิดหนึ่ง
อ่า
สีแดงหรือสีออกโทนเทาๆเข้มๆอะไรประมาณนั้น
แล้วแต่รถ
แล้วแต่รถนะ
คือถ้าเป็นปิกอัพก็อาจจะสีทึมๆอะไรก็ว่าไป
ถูกต้องครับ
น้ำเงินก็ยังพอได้
ใช่
นะอันนี้เป็นการสำรวจของ Axalta นะครับบริษัทผู้ผลิตสีชั้นนำของโลกเขาก็ทำสีส่งพวกโรงงานผลิตรถยนต์ทั่วโลกฉะนั้นเขาจะมีสถิตินะครับเปิดเผยทุกปีแหละ
ครับ อือฮึ
ว่าปีไหน แนวโน้มทิศทางของสียอดนิยมคือสีอะไรนะแต่แต่วันนี้เรียนก่อนว่าชาร์ตที่โชว์หรือว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับเป็น
ครับ
เป็นการสำรวจจากสี่ตลาดหลัก
ครับ
ก็คือจีน สหรัฐอเมริกาเยอรมนีแล้วก็เม็กซิโกนะครับแต่ว่าเฉลี่ยเฉลี่ยมันก็อ้างอิงได้นะฮะ
อือฮึ ครับ
จากสี่ประเทศเนี่ยครับเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วสีอันดับหนึ่งก็ยังเป็นสีขาวอยู่ครับ สียอดนิยมอันดับหนึ่งที่ซื้อกันนะครับที่ขายกัน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ รองมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีดำครับ
อือฮึ
นะฮะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นสีเงินนะฮะแล้วก็
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ เป็นสีเทาสีเทาเพราะเขาแยกว่า silver กับ grey
ครับผม
แล้วก็เป็นสีแดงสีฟ้า นะฮะสีน้ำตาลสีม่วงก็มีนะฮะสีเหลืองสี
ครับ
สีส้มแล้วก็สีเขียวสีเขียวหลังๆก็แรงนะสำหรับพวกรถสปอร์ต
แต่ว่าถ้าเราไปฟังการสื่อสารการตลาด เราจะไม่ยินสีพวกนี้นะ สีเขียวสีแดงแล้วเขาจะมีเดี๋ยวนี้ชื่อสีก็โอ้โหสุดยอด ต้องมาไล่ดูคืออะไรมี Techno Silver มีอะไร Champagne Red อะไรครับพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะฮะ
อ่า create ได้นะฮะ
ใช่ฮะ
ก็เป็นการสำรวจจากสี่ตลาด ใหญ่นะพี่อ้วน
ใช่ครับ เพราะว่าสำรวจเนี่ยเขาสำรวจกลุ่มตัวอย่าง เอ่อ สี่พัน คนนะครับ สี่พัน คน อายุก็ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีก็เป็นกลุ่มผู้ที่ซื้อรถนะฮะ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือในกลุ่ม สี่พัน คนเนี่ยนะฮะเขาพบว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของสี หมายความว่าถ้าหากว่าสีตรงใจก็จะซื้อ ถ้ารถมีสีไม่ตรงใจ ไม่มีที่ เอ่อ ไม่มีสีที่เขาต้องการเนี่ยอาจจะเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนรุ่นไปเลย
ไม่เอาเลยนะ
ไม่เอาเลย
อ่าแต่ถ้ามาดูแต่ละประเทศครับจีนนี่สีขาวอันดับหนึ่งครับเยอรมนีนิยมสีดำเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกา
ครับ
แล้วก็เม็กซิโกนิยมสีแดงนะส่วนเมืองไทยอันนี้แน่นอนน่าจะเป็นสีขาวนะ
ครับผม ใช่ครับ
หรือสีสีเทา
ใช่ครับช่วงนี้ก็เป็นสีขาวนะผมว่าดูแล้วจีนกับเม็กซิโกน่าจะสลับกันนะนี่โลกสลับขั้ว
<laughs> เม็กซิโกชอบสีแดงนะครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับ